วันนี้นะคะเวลาเช้าๆของเราเนาะก็มีเคสนะคะเป็นเคสแก้อีกแล้วค่ะ เคสนี้ก็คือเสริมแบบโค้ดมาเจ็ดปีเนาะแล้วก็คนไข้เนี่ยใช้กระดูกหลังหูไปนะคะ
อืม
รอบแรกนะคะ แล้วก็พร้อมตัดปีกจมูกด้วย ก็เลยทำให้รูจมูกของคนไข้เนี่ยเล็กนะคะ
อ๋อ ใช่เคยตัดปีกมาแล้ว
แล้วก็ ใช่แล้วคนไข้ก็บอกว่าเออรู้สึกว่าจมูกเนี่ยมีความสั้นค่ะ แล้วก็ปลายเนี่ยกลมเนาะแล้วก็ทำให้หน้าดูไม่มีมิติอ่ะ คนไข้มีปลายกลมนะคะ ปลายกลมเนี่ยเป็นเป็นอย่างหนึ่งนะคะที่ที่เป็นปัญหาของคนไทย เพราะว่าคนไทยเนี่ยเนื้อเนื้อจมูกบางคนเนี่ยจะมีความกลมและความใหญ่ ซึ่งความกลมความใหญ่ตรงเนี้ยมันไม่สามารถเสริมซิลิโคนแล้วมันสามารถทำให้เล็กลงได้เนาะใช่ซิลิโคนมันไม่สามารถทำให้ตรงนั้นเล็กลงได้นะคะ
อืม ใช่
มันจะทำให้ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ มันดีแต่ว่าคนที่เนื้อจมูกกลมเนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคืออาจจะแบบเนื้อเยอะอ่าแล้วก็แบบทำให้แบบมันมันแบบทะลุยากอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือซิลิโคนเสริมเข้าไปเนี่ยไม่ได้ทำให้มันเล็กลงใช่แต่ว่าถ้าอยากให้มันเล็กลงก็อาจจะต้องเปิดฐานขึ้นมาอย่างเทคนิค
อื ม อ่า
Open Recon ของเรานะคะจะทำจะทำให้มันดีขึ้นเนาะเห็นได้ว่าหน้าคนไข้ไม่มีมิติเลยใช่อันนี้คือบอกไว้ก่อนว่าเสริมมาแล้วนะ
อ่า ใช่ อื
อันนี้คือเสริมมาแล้วเจ็ดปีเลยนะคะคนไข้ก็เสริมตั้งแต่เด็กเลยอายุสิบเจ็ดเสริมตั้งแต่อายุสิบเจ็ดใช่
ม โอ้
ใช่เหมือนเหมือนแอดมินเลยแอดมินก็เสริมตอนสิบเจ็ด
<laughs> อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็ทำกันไวๆแล้วนะคะ
อ่าใช่ใช่
อาจจะสังเกตได้นะคะว่าปลายจมูกเนี่ยสวยขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้ดูมีมิติขึ้นแต่ว่าคน่ไข้เนี่ยเป็นคนที่เนื้อเยอะนะคะแต่ว่าอาจจะเนื้อเนื้อสั้น
อืม ใช อ่า
เออแบบจมูกสั้นเนาะเป็นคนจมูกสั้นแต่ว่าเนื้อเยอะเนาะก็อาจจะยืดยืดได้ไม่เยอะนะคะแต่คนไข้ขอแบบหวานๆละมุนละมุน
อืม ใช่คนไข้ขอละมุนละมุนอยู่แล้ว
ใช่แบบไม่อยากได้สายฝอคนไข้บอกขอแบบละมุนละมุนเกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นแบบที่คุณหมอต้นแบบเนรมิตให้นะคะใช่ก็ใช้เหมือ่นเป็นเหมือนเดิมเทคนิค
อ่า ใช
Open Recon นะคะเทคนิคนี้ก็จะจะทำให้ปลอดภัยระยะยาวอ่าใช่แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นสำหรับคนที่เนื้อกลมอะไรอย่างเงี้ยแนะนำนะคะเทคนิคนี้จะแก้ไขปัญหาได้อย่างดีเนาะแล้วคุณหมอต้นของเราก็ประสบการณ์มากมายค่ะประสบการณ์ไปสิบปีนะคะเสริมมาแล้วแก้มาแล้วหลายหมื่นเคสหลายพันเคสเนาะสำหรับใครที่อยากได้คุณหมอดีๆในการฝากหน้าสวยๆของเราไว้นะคะในการทำจมูกไม่ว่าจะครั้งแรกหรือว่าจะเป็นแก้แล้วแก้อีกอยากจะมาแก้ที่
อืม อืม อ่า
pmed Clinic นะคะลองเปิดใจให้กับคุณหมอต้นเราดูเนาะคุณหมอต้นดีมากนะคะมีประสบการณ์ที่เยอะนะคะแล้วก็ศึกษาเรื่องด้านเนี้ยมาเฉพาะทางเยอะมากแล้วก็เคยเป็นอาจารย์หมอมาก่อนด้วยนะคะก็คือถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะคะสำหรับหมอคนนี้เนาะก็อยากฝากคุณหมอต้นไว้นะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้นะคะที่แฟนเพจ
อืม อืม อืม
pmed Clinic ค่ะหรือว่าจะใน ไลน์ ก็ได้เนาะ แอท พีเมด นะคะ
อ่าโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูรูจมูกนิดนึงเนาะว่าเปลี่ยนขนาดไหนเพราะเปลี่ยนแบบเรียวสวยเลยนะตอนนี้
ใช่ ใช่คือเนื้อปีกของคนไข้เนี่ยจะมีความเยอะนะคะแต่รูเล็กมากเพราะว่าคนไข้ไปตัดปีกจมูกมาใช่แต่ว่าถ้าสังเกตได้จริงๆคือเป็นคนเนื้อปีกเยอะ
ใช่ อืม ใช
คือรูไม่ได้ก่ว้างแต่ว่าเนื้อปีกเยอะนะคะ
อ่า
อ่า
โอเคแอดมินแพนกลับก่อน
เรียบร้อยนะคะ อ่ะสำหรับใครเหมือนเดิมที่สนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้นะคะที่ pmed Clinic ค่ะหรือว่าใน ไลน์ ก็ได้เนาะ แอท พีเมด นะคะ